มาดูของสวมใส่ของลูกรัก Sky Emperor นะคะ เหมือนเดิมของแจกในกล่อง Booster Level 170 นี่ค่ะหมวกไลเวิร์ด แล้วก็ เสื้อเซต 17.1 นะคะ นี่นะคะนี่ เซต 17.1 ค่ะ นะคะ จะแจกแบบเป็นบวก 10 ให้เลยนะคะ ทั้งมัฟแล้วก็ทั้ง มัฟและทั้งเสื้อเลยค่ะ แล้วก็รองเท้าบวก 10 บวก 10 เลย ส่วน option อะ เราก็ไปข้าม 17.1 ก่อนนะคะ จะมีใบข้ามแจกให้อยู่แล้วเนาะ ก็รองเท้าเหมือนเดิมค่ะ รองเท้าอีเดนทำง่ายๆนะคะ ไม่มีทำคลิปให้แล้วนะ แลกของอีเดนใช้อะไรบ้าง ไปแลกที่ไหนคะ ส่วนโลก็เหมือนเดิมนะคะ โลฟรี โลนี้แจกตอนกิจกรรมครบรอบ 3 ปี แล้วก็จะมีปากปืนก็ของฟรีนะคะ ออฟดุดมาแนนะคะ ก็อาวุธก็ booster นะคะ ส่วน status ก็เป็น status combo กับอีกานะคะ หน้าอีกานี่ Strength 120 AGI 100 Vit 100 Luck 125 Dex 80 ที่เหลือลง INT นะคะ ก็สายกายภาพนะคะ วิธีการอัพ status ของมิมิวก็หลักๆเลยนะ มิมิวจะอัพ Strength 120 Luck เอ้ย Strength 120 Luck 125 นะคะ ถูกแล้ว แล้วก็ Vit 100ที่เหลือใครจะลงอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่มีอัพ AGI 100ที่เหลือก็ใครจะลงอะไรก็ได้ แต่หลักๆเลย Strength ต้อง 120 Luck ต้อง 125 Vit ต้อง100ประมาณนี้ ที่เหลือก็แล้วแต่ตามความชอบ หรือว่าจะตามไม่มีอะไรก็ได้ ส่วน status คลาสสี่ก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ Pow เต็ม100ที่เหลือลง Con ค่ะ Con มันจะได้ SMDK แล้วก็ PTK ด้วยนะคะ hit ได้ hit ค่า hit ค่าฟรีด้วย ประมาณนี้ skill นะคะ ก็จะอัพ run 10 high jump 5 ก็ flying kick 7 dodge 1แล้วก็ Peaceful Break 10 นะคะ แล้วก็ Seven Wind 7 แล้วก็ Power 5 นะคะ นี่ที่เด็ดเลย skill ที่ทำให้อาชีพ Sky Emperor เก่งก็ไอตัวนี้แหละ Passive ตัวนี้ค่ะ Power ช่วยทำให้เรา ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 85%ค่ะนี่เพิ่ม damage กับเราอีก 85%นี่เลย นี่เลยตัวนี้เลยนะคะ ก็จะมี Flying Kick ในนี้ได้ใช้ก็นี่นี่หนึ่ง Flying Kick แล้วก็สองตัวนี้สามตัวนี้สี่ตัวนี้แค่นั้นที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้ skill คลาสเทควันโดนะคะ Feeling of Sun Moon Star 3 แล้วก็ Warm of Sun 3แล้วก็นี้ แล้วก็ Warm of Moon 3 3 3 3 หมด แล้วก็อันนี้ก็จำมอน อันนี้จำ map ตัวนี้จำมอน Hatred of Sun Moon and Star 3ก็3นี่ก็ passive มัน3 3 3อันนี้ก็เอาไว้ทำ miracle เนาะ Comfort of Sun Comfort of Moon Comfort of Star อะไรเงี้ย แล้วก็ Knowledge of Sun Moon and Star 10 ค่ะ แค่นี้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าไม่มีเวล130 230แล้วพอแล้ว ก็เลยเอาออกพวกเนี้ย เพิ่ม EXP อะไรพวกนี้ เพราะว่าคูณเซิร์ฟมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ขนาดนั้น ก็เลยเอา point มาอัพตัวนี้ดีกว่า สำคัญไหมก็สำคัญนะ แต่ว่าสำหรับไม่มีคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมาย เวลาเราเวลสูงแล้วนะคะ ก็อัพดีกว่า หมด class 3 class 3ก็อัพ Solar Luna and Stellar Solar Luna Stellar เต็ม 3 แล้วก็มาอัพ Universal Stand 3 นะคะ นี่เอาไว้ใช้เรียกทั้ง3สายออกเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ดึงมาที่นี่เลยค่ะไอ้อัพ1แล้วก็ที่เต็ม 10 7 ไม่ได้ใช้อ่ะ skill class 3ไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้แค่ตัวเนี้ย skill class 3มีใช้แค่ Universal Stand แล้วก็ลบ reset ทุกอย่างแค่เนี้ย reset แล้วก็อันนี้แค่นั้นนะอย่างอื่นไม่ได้ใช้เลย อัพเป็นทางผ่านที่เหลือ ไม่ได้ใช้ เราจะใช้แค่ skill class 4นะคะ skill class 4มิวจะเล่นแค่สาย skill ที่ติด cri เท่านั้นนะคะ สายอื่นมิวไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าลำไยเกี่ยวกับพวกค่าฟรี ค่าฮิต ค่าฟรีอะไรต่างๆ นานา เตะติด cri ให้มันจบๆค่ะ ก็เลยเล่นแค่สายฝั่งอันนี้นะคะ ฝั่ง skill ติด cri แค่นั้นนะคะ ก็เริ่มแรกมานะคะ เริ่มแรกมาเลย เราก็จะมาอัพ skill นี้ก่อนนะ Noon Blast แล้วก็อัพนี่หนึ่งแล้วก็ Noon Blast ก่อนนะคะ เอาไว้ใช้เก็บเลเวลนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาอัพไอ้ตัวนี้ด้วย มาอัพ Enchanting Sky อัพสักเลเวล1ก่อนก็ได้นะคะ เอาไว้กด buff เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้เราจะลำใหญ่ เพราะว่า skill ของคลาสนี้นะคะ คลาส4นะคะ เราต้องกด buff ตัวนี้ เราถึงจะสามารถใช้ skill พวกนี้ต่อเนื่องได้นะคะ ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องมากด ไม่งั้นเราก็ต้องมากด skill นำก่อนแล้วถึงจะกด skill ตามอะไรเงี้ย มันจะลำใหญ่นะคะ ก็แรกๆก็กดพวกนี้ไปก่อน กด skill นี้ไปก่อน Rising Sun เตะ2ครั้งให้กลายเป็น Noon แล้วก็ใช้ skill นี้นี้ไปก่อน พอ AP เราพอแล้ว AP เราแบบเต็ม 150 แล้วเราก็กด buff เลยนะคะ ก็ตอนนี้ buff ไม่มีอัพไว้ที่เลเวล5นะคะ แล้วก็ตัวนี้ส่วนตรงกลางนี้ Rising Moon กับ Midnight Kick มิมิวก็จะอัพแค่1เอาไว้ปั๊ม AP นะคะ ปั๊ม AP ยังไง ก็นี่ สมมติ AP เราแบบขี้เกียจไปตีบอลนะคะเราก็กด Rising Moon แล้วก็เตะ เตะ เตะ ยืนเตะได้ เตะไปเรื่อยๆ เตะไปเถอะ เตะไปให้ AP เต็ม เงี้ยค่ะ ก็เตะครั้งนึงได้ AP 3นะคะ ก็เตะไปให้ครบ 150ค่ะ ถ้าเราแบบเราอยากจะปั๊ม AP ก่อนที่เราไปเตะมอนนะ ไม่งั้นเราก็อันนี้ก็ได้ ไปเตะนี่ก็ได้ เข้าไปตีมอนเลย แล้วก็เตะเตะเตะไปเลยก็ได้ค่ะ ก็อัพไว้เผื่อห้องบอสอะไรเงี้ยไม่มีมอนให้เราตี แล้วก็ใช้ skill นี้ปั๊มปั๊มปั๊มในกรณีที่เราไม่ได้พก EM ไปด้วยนะคะ จากนั้นก็จะมาอัพ All in the Sky เต็ม 10 ไปเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นจะมาอัพ skill Sky Mastery นะคะ นี่ก็จะเป็น skill Passive ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill พวกนี้ Sunset แล้วก็ Moon Midnight แล้วก็ Star นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะ ก็อัพเต็มค่ะ จากนั้นก็พอที่เหลือก็จะมาอัพ War Book Mastery เต็มนะคะ ก็จะได้ PATK ด้วยแล้วก็ Hit ด้วยนะคะ ที่เลเวล10 ก็ได้ PATK 12 แล้วก็ได้ Hit 30 ค่ะ ก็พอดีเลย พอเหลือๆ เพราะว่าไม่ได้เล่นสายดวงดาว ไม่เล่นค่ะ เล่น skill ติดคิอย่างเดียวเท่านั้น skill Noon Blast นะคะ ก็จะเลเวล5จะมี damage ที่ 7,850 แต่ว่ามันจะมี cooldown skill นิดนึง แต่ไอตัวนี้จะไม่มี cooldown skill เลย จริงๆ ไม่ชอบ skill นี้มากกว่านะ skill Sunset Blast damage อาจจะน้อยกว่า แต่มันเตะรัวกว่า ปึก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 เตะรัวกว่า เดี๋ยวไปเตะให้ดูค่ะ ก็จะกด buff ก่อน Enchanting Sky อันนี้จะเป็น Noon Blast นะคะ 4 ล้านกว่านะคะ ยังไม่ได้ อันนี้คือกดอันนี้ละ 5 ล้านกว่านี่ค่ะ อันนี้กด Seven Win ละธาตุกดเป็นธาตุ Holy นะคะ เนี่ยค่ะ กระโดดเตะ Noon Blast ใช่ นี่ค่ะ อันนี้ได้เจาะจากคาร์ดินัลนะคะ เจาะจากคาร์ดินัลแล้วก็เจาะเรส แล้วก็เจาะของ skill class 3 ประมาณ6ล้านกว่า ตัวที่แพ้ธาตุ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีก skill หนึ่งก็จะเป็นนูนอันนี้ก็จะเป็นskill Sunset Blast ชอบเนี่ยทำไมมาไหมชอบตรงเนี้ยมันรัว ชอบความรัว ชอบความรัว <laughs> มันจะมี skill Sunset Noon Blast ก็จะเป็น skill แบบตอกทีเดียวจุก ตอกทีเดียวแล้วจุกเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ skill แบบ skill ซอยเรียก skill ซอยซอยรัวๆชอบนี้มากกว่ามันรัวดีอะค่ะ มันรัวดีแล้วก็ทำให้แบบเรา ติด proc ต่างๆอะติดพวกแบบ ติดดูด mana ดูดเลือดอะไรแบบถี่ขึ้นอะไรเงี้ยชอบมากกว่า ก็ไม่แย่นะดอกละล้าน2ล้านก็โอเค ก็ไหวนะ ไหวละ ของฟรี2-3ฮิต2ฮิตประมาณ2ฮิต2ฮิต2วิ5ล้านเลยเหรอ แล้วแต่ติดคีก็5ล้าน4ล้าน5ล้านติดคี โอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปชั้น2เลยนี่ อันนี้ชั้น1นะ ชั้น1ค่ะ นูนบลาสนูนบลาสไปชั้น2ไปชั้น2กันชั้น2นะ ก็ประมาณ2ฮิต2ฮิตเหมือนกัน ติดคีนะ นะคะ ติดคลี2ฮิต อินควิดพอๆกับอินควิดเลย ได้ เซตฟรีเล่นได้ค่ะ เล่นได้ยัน230แต่ถ้าขึ้นไป ถ้าไปมากกว่านี้อีกก็ไหวอุ๊ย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 จะคิด โดนลุมโดน skill เตะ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 นี่ชอบงี้มากกว่า เตะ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  โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เนี่ยชอบงี้มากกว่า ฉันนูนบลาสมันเตะแล้วก็ต้องรอ skill cooldown นิดนึง นี่คือเตะเลย รัวๆชอบนี้มากกว่า เบากว่าแต่รัวกว่า ไม่